ให้มีจิตสาธารณะ ขอให้จำไว้ว่าส่วนรวมต้องมาก่อน ขอให้จดจำไว้เป็นคำสอน มันฝึกไว้อย่าขาดตอน โตมาจะได้เป็นคนด
สวัสีดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูมาพบกันอีกแล้วนะคะในสัปดาห์ที่ 20 นะคะหน่วยโตไปไม่โกงนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการมีจิตสาธารณะนะคะก่อนที่เราจะมาเรียนกันเด็กๆจำได้ไหมคุณครูเคยสอนเพลงเก็บของนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาร้องเพลงเก็บของกันนะคะเก็บเก็บเก็บช่วยกันเก็บของทีเร็วคนดีเก็บของเข้าที่กันเอ่ย จำได้ไหมคะเด็กๆเคยร้องแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูจะมาบอกนะคะ การมีจิตสาธารณะนะคะว่าเด็กๆควรทำอย่างไรนะคะ 1. เด็กๆช่วยกันเก็บขยะบริเวณรอบๆโรงเรียนนะคะเก็บใบไม้เก็บของเข้าที่นะคะแล้วก็ช่วยกันเก็บหนังสือนะคะขึ้นชั้นให้เรียบร้อยนี่ก็เป็นการมีจิตสาธารณะแล้วนะคะ 2. นะคะเด็กๆช่วยกันล้างแก้วน้ำล้างแปรงสีฟันของตนเองนะคะ 3. เด็กๆช่วยกันปลูกต้นไม้นะคะเพื่อให้โรงเรียนของเราร่มรื่นน่าอยู่นะคะ 4. เด็กๆช่วยคุณตาคุณยายข้ามถนน เด็กๆทำได้ไหมคะมีแค่4ข้อที่คุณครูอยากให้เด็กๆทำนะคะเด็กๆทำได้แน่นอนคุณครูคิดว่าเด็กๆต้องทำได้เก่งมากค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะคุณครูขอให้เด็กๆทำใบงานใบที่2นะคะแล้วมาพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
มีจิตสาธารณะ ยามเช้าของวันใหม่ ณ โรงเรียนสอนดี
เด็กๆจ๊ะ วันนี้มีใครทำความดีอะไรกันมาบ้างแล้วเอ่ย ผมครับ ผมไม้ฮะ
หนูค่ะ หนูเกด พวกเราช่วยกันทำความสะอาดโรงเรียนค่ะ
หนูฝ้ายค่ะ หนูช่วยคุณครูเก็บของในห้องเรียนค่ะ ผมโจครับ ผมซูกัสฮะ พวกผมช่วยกันเก็บหนังสือในห้องสมุดฮะ เด็กดีมีจิตสาธารณะ พวกหนูทำได้